สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราไปนะคะ ตามย่าอาชีไป ป้าหวังเสียงเย็บจักรมาตืดตืดอยู่
เดี๋ยวมาเอาเสื้อก่อนเอาเสื้อมาปักไว้
เอาเสื้อมาฝากไว้บอก
มาปัก
บ้านไหน ไปไหนไปถ่ายคลิปอยู่ไหน
โอ้ไปให้แดจังกึมเลย
ได้จังกึม
เหลือแต่จังกึม
ทีซอยลุงทำงาน
อันนี้ ให้เอาสิ่งนี้มา
ค่ะ
อ่ะลงบ่เฮาบ่
ผ้าเช็ดตัวป้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากมากนะคะ
โอ้
จ้าอันนี้ก็คือ
FC บอกยะ
จ้า
ป้าบอกนี่ FC
FC เอามาฝากวันนั้นแต่ว่าไม่เห็นเจ้าเอาเข้าไปเอา
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เลยเอามาให้
เอาเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
จ้า
ทำมันได้แม่
ฮะ
ไปทำมัน
อ้าว เหรอ
ทำมันแล้วเสื้อปอกวันนั้นบ่
เออมันสิเรียกเพได้แม่
แล้ว โอ้บ่แม่นึกว่าเขาไปเข้าอะไรมา
โอ้
มีเพิ่นไปเฮ็ดมันมา
สันดอก โอ้ยงงแล้วน้องใส่ไอ้หยังเขาเอิ้นนะ
ใส่หยังเขาเอิ้นหยังลำโพงบ่
โอ้แล้วกินข้าวได้ไหมน่ะ
<laughs>
มีกินข้าวก็มีกิน
มา อ้าว
กินแต่น้ำ
เหรอ
เพิ่นเจ็บ
ใส่
โอ้
เด้ย่า
ลำโพงนะไม่ให้กันเข้าไปเรียนเนาะ
หมอเพิ่นบอกว่ามดลูกเพิ่นน่ะเยอะขนาดเลย
โอ
ทาง้ยาวถ้ามีลูกก็ลูกสิดก
โอ
โอ้
ลูก
ลูกสีดก
เพิ่นว่าตั้งแต่เฮ็ดมันมานี่ไม่เคยเห็นมดลูกเพิ่นเลยคือเยอะขนาดเขาว่านะ
ธิดา
โอ้
โอ
หมอน่ะ
มันสมบูรณ์
้ก็เลยเขาก็เลยใส่ปลอกให้แล้วก็ใส่นี่ให้
เพราะว่าโพธิเลี้ยงดีไงมันเลยสมบูรณ์มาก
โอ
กัน้ไม่ให้เขาเลียแผล
ไปทำมัน
เมื่อคืนนี่
บอก
หมดไป2,000 กว่าบาท
โอ
เขาเอาตามน้ำหนักเด้น้ำหนัก
้ น้ำหนัก
โอ้คิดตามน้ำหนักเนาะฮะ
หลายกันเบิดหลายโอ้
คิดตามน้ำหนักเนาะ
ค่ะตามน้ำหนัก
โอ
เท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงเนาะเพราะว่าโพธิรักเขาอยู่แล้ว
้
ขนาดทั้งหลังนะอันนี้บอกไอ้ดำนะบอก
อืม ไอ้ดำ
ไอ้เจ้าดำบอกนี่นะบอก
นี่ ไอ้ดำก็อยู่นี่ล่ะ
เอามาเฝ้า
เฝ้าเพราะว่ามันเขาเลี้ยงดูไงเขาก็เลยรัก
โอ
พ่อแม่อยู่นี่ก็อยู่นี่พ่อแม่ไปอยู่กับบอกให้เมื่อบ้านมันก็
้ มา วันนี้มือ
ฟ้าวเมื่อเลยได้เมื่อมันรู้จักได้ย่า
มือนะกลับไปบ้านเนาะ
ฟ้าวแล่นไปเลยถ้าบอกว่าพ่อแม่ไปแล้วเด้อเมื่อบ้านมันก็แล่นไปเลย
โอ
มันก็มีมาอีกได้
้
นู่นน่ะนะมันรัก้แท้
โอ มันจะรู้เลยว่ามันรักมันได้กินด้วยไง
ฮู้ ก็ตอนที่มันบาดเจ็บน่ะเด้หนูก็ได้
โอ้
ซอยเพิ่นไว้เด้
เพิ่นดูแลเอา
บ่
เพิ่นแล่นมาเพิ่นกระดึบกระดึบกระดึบดึบมาหา
เออ อ๋อก็เลย
ตอนนี้เขาวิ่งได้แล้วเนาะ
ก็เลยซื้อยาให้เพิ่นกิน
โอ
แล้วก็เอาตะไคร้ยังนะห่อเพิ่นไว้เพิ่นก็เลยย่างได้
้
โอ้
เปิดพัดลมให้เป็นอย่างดี
คนละอัน
เปิดพัดลมให้นี่เหรอ
โอ้ บ่พัดลมให้
นึกว่าเปิดพัดลมให้ใคร
ลูก
เปิดให้แบบนี้ก็เปิด
เด้ลงอันนึงอายอันนึง
อ๋อ โอ้อ่านึง
คนละอัน
โอ
เอานี่
้
ดูดิทำดีๆนี่เดี๋ยวมันโดนแผลนะนี่น่ะ เอาพลาสเตอร์ปิดไว้แล้วเอา
อืม
เอ้ยงอนแล้วได้หะนะงอนแล้ว
ผ้าคลุมไว้ยัง
เงิน
แต่เพิ่นไปเฮ็ดมันนี่เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ได้
ก็เหมือนเรานี่แหละเนาะ
โอ้ก็ช่ว
เพิ่นคือสิเพิ่นสิเจ็บ
ไม่ค่อยสบาย
ง
อยู่
ตัว
เจ็บอยู่
ไม่ค่อยสบายตัวก็เลยไม่อยากจะดูใครละ หันหลังให้เลยย่าดูสิ
นั่นแหละ
อืม
เนาะเธอก็ใส่ปลอกอันนี้ด้วย
ต้มไข่ให้กินเมื่อเช้านี่ก็
บอก
กินอยู่ 2-3 ค่ำต้มไข่ให้เพิ่นกินนะเพิ่นต้องกินยาเด้
บา บา
เอายาเงียดเข้าไปในนั้นแหละกะให้เพิ่นกิน
อื
โอ
ม้
ยาแก้อักเสบ
ต้องกินยาแก้อักเสบ
เดี๋ยวดูดิแม่ดูดินี่ทำไมนอนทับเชือกนะมันจะโดนแผลนะมันดูดิ
โอ้
โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ไม่ได้รับไม่ได้นอนกลับมาก็4 ทุ่ม
อ
โอื้
ม
เมื่อคืนนี่ซัวซีไอ้นั่นเนาะยาความวางยาสลบไง
บ่ อ๋อ
จริงๆแล้วไอ้ยิ่งไอ้เป็นยาเกี่ยวกับไอ้สุนัขหรือว่าพวกสัตว์นี่ยิ่งแพงค่ะย่าแพง
โอ้มันจะแพงกว่าคนเนาะ
แพง
เดี๋ยวมื้ออื่น
เพราะว่าทำหมันนี่2,000บ่
ค่ะ2,040 บาท
เห็นเขาเอา
2,040 บาท
ไอ้สุนัขไปทำคลอดนี่ก็3,000พุ่นเด้
โอ้แพงเนาะ
มื้ออื่นหมอนัดนี่นัดเบิ่งล้างแผล
อืม
บ่
ก็พาไปใช่ไหม
ค่ะพาไปก็เสียเงินอีกแล้วเนาะ
โอ้
โอ้
<laughs>
ล้างแผลฉีดยามื้ออื่นนี่ฉีดยาแผลเพิ่นนี่ละ
โอ
ยามัน้อักเสบยาอิหยัง
อืมดูแลกว่าฮอดลูกน้อย
พุ่นละก็ 14 พุ่นแล้วเพราะว่า กว่าเฮาลูกอันนี้นะ
แม้นนั่งหน้ารถไปเลยไปไหนก็ไปด้วย
เมื่อคืนนี้ก็อุ้มไว้เมื่อคืนนี้เพิ่นเจ็บแผลเด้เพิ่นบ่เป็นตาอยู่
อืม
อื
โอ้ก็ได้อุ้มเพิ่นไว้
ม
ก็อุ้มเอาไว้
เหมือนเลี้ยงลูกนะญาติถ้าร้องก็เอามาอุ้มอุ้มแล้วก็เงียบ
โอ้
ยามเพิ่นไข้เพิ่นจือไม่ดีติ
อืมดูแลเป็นอย่างดีเลยโพธินี่เฮ้ยไปไหนก็พกพา
อ๋อ
เอาก็มา
ไปด้วยได้นั่นน่ะ
เฮาทำมันแล้วก็สบายแล้วบัดนี้
ไป
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ทำมันเราก็ต้องเฝ้าตลอดเนาะย่านเขามานอนนำ
อืม
ยัง
ขนาดหมาได้นี่
ยะ
อันนี้เด้สีดำนี่อะไรผู้หญิงบอนี่กะ
ยะเขารัก ยะเขารักมานอนนำลูกสาว
เออ
เดี๋ยวเขามานอนนำลูกสาว
อันนั้น นะบ่มีไผอยากนอนนำเลยแม่เฒ่าแล้ว
ว้า
ตายแล้ว
บ่ต้องเฝ้าอันนั้น
โอ้
โอ้เฮ้ยแล้ว
น่ะ
ดำ
ถ้าแดจังกึมมีลูกยังสงสัยไม่ได้ให้ออกจากบ้านเลยเนี่ย
อันนี้นะเขาเรียกว่าแม่ยายโหดแล้ว
เออ
เออ
แม่ยายโหดพ่อตาปืนโหด
อันนี้น่ะ
เห็นไปคุยไผก็บ่ได้แล้วเนาะ
เออ
บ่ได้ซอยบ่ที่ไปเฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังกันนี่ล่ะก็เฝ้าเพิ่นนี่ล่ะ
ขนาด
เอ
ขนาดหมาก็
บัดนี้ทำมันแล้ว
อ
ยังเฝ้าแล้วเนี่ย
บัดนี้ก็
ใช่จ้ะ
บ่
แต่มีลูกสาวเลยสิบ่ให้ไปใส่เลย
บัดนี้ทำมันแล้วก็
ไม่ได้ให้ร้องแล้วเนอกกลางคืนนี่
ปล่อยเพิ่นได้มาทำมันเลยเนาะ
อ
โอ้ไปืไหนก็ไปโลด
ม
เพราะว่าผูกเพิ่นไว้กะ
อ่า
ไผมานอนนำเพิ่นเพิ่นก็คือสิบ่ท้องล่ะคือสิบ่มีไผอยากนอนถ้าทำมันแหละ
ทำหมันแล้วไม่ยุ่งกับผู้ชายแล้วคืออันนี้แล้ว
เพราะว่าเด้ อันนี้เพิ่นก็บ่ให้ผู้ชายนอนเด้ย่า
อืม
บ่
บ่ทำมันก็บ่ให้นอนเมื่อวานนี้
บ่
อืม
ผูกไว้บัดนี้ทาเพิ่นต้องเป็นคิวสุดท้ายเพราะว่าอีกดน
อืม
มีมาผู้ชายน่ะนะสิมาเล่นน้ำเพิ่นน่ะสิมาอันนี้เพิ่นน่ะนะ
อืม
อ
เออ
หันดากหนีเด้อเพิ่นว่าให้
ืม
เออ
อันนี้เพิ่นได้นี่
อ
เพิ่นมามัก
เพิ่นเป็นแบบนี้แต่โดนแล้ว
ืม
โอ
เพิ่นว่าให้ผู้ชายมาเข้า
้
นี่เจ้าดำ
ใกล้อันนี้เพิ่น
โอ้เจ้าดำก็ฟังอยู่ใส่หม้ออยู่ฟัง
ดำก็อยู่หันแหละดำ สั่งข้าวให้กินแล้วสั่งข้าวยายซอแล้วมื้อเช้านี่
เพราะว่าขวัญเพิ่น
มาโถกินข้าวหรูยายซอ
โอ้
โอ้
อีกต่างหาก
กินข้าวปลาซอบ่
พ่อแม่มาอยู่ก็ฝากเงินไว้ได้ให้ยายซอให้กับข้าวให้เพิ่น
โอ
ป้า
บ่
้ย
สุดยอดค่ะทุกคน
วันละ 40
กินดีกว่าไอ้พ่อ
อ้าว
วันละ40
40 บาท
โอ้
กินข้าวกล่องป้าซอนั่นนี่
ปาโถ
แล้วก็ให้เพิ่นซื้อไก่ให้ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวสองไม้ไม้ละ10 บาท
โอ
เออไม่น่าแล้วมันถึงได้รักขนาดนี้เนาะไม่ไปไหนเลย
้ อ่า มันก็เหมือนคนแต่เขาพูดไม่ได้
อืมเขาพูดไม่ได้เฉยๆเนาะ
ว่าเห็นบ่เขาเล่นไปใส่กันไปนำในตลอดได้
โอ
เพิ่นเป็นห่ว้งในเห็นบ่เพิ่นไปใส่เพิ่นก็
เป็นห่วงไอ้ดำก็ไปด้วยถ้านายไปไหนนะเพราะว่าเขาเคยได้อยู่ได้กิน
กลางคืนก็ไปกลางเว้นก็ไป
อื
มื้อนั้น
ม
เข้าไปในเรือนลุงเพิ่นยานผู้อื่นเฮ็ดอันนี้พอเพิ่นมันโดดใส่เขา
โอ
แต่สิเราอยากไปบ้านจำปาน้ำเนาะ
้
เออไปบ่ได้แล้ว
ไปพุ่นแล้วเราไม่ได้เอาไปน้ำบ่เจ้าดำเด้ไม่ได้เอาไปน้ำบ่
มี ไม่เอาไป หมาเขา
ย้ายไปแล้วย้ายไปอันจะอันนี้แล้วบอก
อ๋อ
แต่อยู่นี่เราก็ช่วยเลี้ยงเนาะแต่ถ้าไปนู่นก็ไม่เอาไป
จะหมดแล้วบอกที่ย้ายไปนะเหลือแต่ไหน
มีมันนี่ยายเพลอไปเลยเอาเมื่อบ้านหนู
บอกยังไม่ได้เอาไปนอกดอกนั้นนะตา
อันนั้นโซฟานี่นะ แม่นกเมืองนอกนะไหม
อ๋อ
เพิ่นซื้อให้หนูขึ้นบ้านใหม่ย่า
อืม โซฟาน่ะเนาะเออ
เออกับอันนี้กับอันนี้ นี่ไม้ถูกอ่อน
วันไหนขึ้นบ้านใหม่นะ
โอ้ยท่านจะได้หูอยู่ค่ะ
ถ้าไปขึ้นว่าย่าเราไปบ้านใหม่โพธิ
กะเสื่อนว่าสุคนนั่นแหละเนาะมันท่านได้แล้วทาเฮือนใน
มัน ไป
อืมจ้าเดี๋ยวค่อยไปขึ้น
ก่อนแต่ว่าไม่ได้ขึ้นพร้อมกันดอกของหนูน่ะ
บ่
เหมือนกับแบบว่าไม่ได้ขึ้นหรอกแม่เพราะว่าเขาทำพิธีขึ้นแล้ว
โอ้
คือของนายก็ จะขึ้นใหญ่นะบ้าน
โอ้
ขึ้นแบบ
ใหม่
สองหลังคุณบอกเขาท่วมหูจักได้สองหลังบอกปะโท
บ้านๆง่ายๆโอ
โอ
สองหลัง้
้
ของนายของหนูของใครของมัน
อื
โอ
แต่ว่า
้
มบ้านของใครของมัน
เฮ็ดคนละเงินมันเอา <laughs> เฮ็ดคนละขี้ดิน นายเพิ่นก็เฮ็ดขี้ดินพ่อแม่เพิ่นหนูก็
อ๋อ อ๋ออยู่คนละที่เรื่อง
โอ้
เออ
ของเรื่องนะ
อยู่คนละที่
ของหนูนะเสร็จแล้วของหนูก็
อ๋อแต่
อืม
เสร็จหมดแล้ว
ของใน
หลังเขียวนะบอกเดี๋ยวจังกึมนะว่าโถ
หลังเขียว หลังสีเขียวของหนู
ก็สบายเลยเหรอถ้าพวกแม่จะไปหาเห็ดก็นอนสบายเลย
เออก็ไปนอนเลยเป็นคืนเลยอยากนอนตรงไหนก็เลือกนอนเอา
นั่นแหละ
27ต้นของหนูน่ะ
ปะโถ
โอ้
ของนายก็27คือกันแต่ท่าน
โอ
ป
ได้แล้ว
้
เออเพิ่น
า
แล้วโอ้
มาให้อันนี้แม่เพิ่นให้บ่น่ะ
ลงไป
โอ้ไม่ให้พูดไม่ให้พูดนี่นี่นี่
โอ้ เขาหา
ประมาณนี้นะคะ
ไม่ถามตูมตาม
ซื่อๆอย่าถามตามอย่าตาม
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ